เอาไปลงก็ได้ตัว
อ่าความรู้สึก
ค่ากินนี่แหละ
เออ
พอเจ้าซาได้พออาทิตย์มาดูแล้วส่องคอยนี่
อืม
คอยเห็นแล้วบอกปุ๊บคอยโยกกล้องขึ้นทันที
เอาก็ถามเจ้าบัดนี้
บ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ด
ข้อยถามเจ้าตรงๆเลย
บ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ด
ในฐานะที่เจ้าล่ำมาตั้งแต่หมอยบ่ทันปลงพู้น
เออ
อืม
โอ้บุย
เออ
ตอนนั้นให้แล้วให้อยู่
ข้อยแต่งตัวผู้เฒ่าขึ้นเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใด
คืออยู่
คือบ่
นั่น
จั่งให้เฮ็ดจั่งซั้น
บ่
คือคือคือ
จั่งให้เฮ็ดจั่งซั้นคะ
ครั้งแรกเดะที่ข้อยขึ้นเวทีใหญ่เพราะว่าเคยเฮ็ดแต่ในแมวล่าแม่นบ่
นั่นล่ะ อืม
ในในอ่ากลุ่ม
เออ
จั่งให้เฮ็ดจั่งซั้น
ปิด อืม
แต่ก่อนอาจารย์นิพนธ์มาเลาก็เห็นซั้น
อืม
เลาแต่งตัวผู้เฒ่าเลย
พอใช้ชีวิตก็คืออยู่เดิผมว่า
บ่เราไปเมื่อคืน
แต่ง
บ่
นี่
บ่ไปมันคือมัน
พาอุ้งอิงไปเหยาะเหยาะน้ำหนาน่ะมัน
มันสิแหวกแนวเลยเดะ
แฮแฮ
แม่นแล้ว
แนวแหวกแนว
งม่วนอุ้งอิง
เออ
พ่ออย่าลงอย่า
อุ้งอิงแฮงได้หมู่
อืม
อย่าอย่าอย่าลง
มันสิแหวกแนวไปเลยว่าซั่นเถาะไป
บัดนี้ยามอุ้งอิงไปเอาเงินข้อยก็ไปยืน
เออ ไปยืนพามัน
เออบางเที่ย
ดูแล
ยื่นเฝ้ายื่นเฝ้า
พามันเห่าอยู่หั่น
มันก็มีข้างเที่ยก็มีข้างเคียงคือ
ยอดเลย
ก็มีหมู่
กัน
มันมีข้างเคียงดิ
ได้บัดนี้
มีข้างเคียงตั่ว
อุ้งอิงสองสามร้อยก็ร้อยหนึ่งอุ้งอิงสองร้อยก็ร้อยหนึ่งเ
อืม
เออ
ออ
อ่า
เจ้าถึงลงมันขางเคียงครับ
ที่ก็ข้างเคียง
แม่น ถ้าพ่อกูบ่ถึกทีหนึ่งจักเทื่อ
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งได้
ดีดีดี
เจ้าได้เบิ่งดูแลลูกเพราะว่า
ดีแต่เนาะ ได้ดูแลได้ดูแล
อืม
แม่น
ลูกน้ำแล้วก็
คนดูแลเขาออกไปเบิ่งบ่ได้
แม่น
แม่นแม่นบ่คือข่อยเด้เนาะ
แม่น
อืม
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้สิไปซื้อเสื้อใหม่เด้มื้อนี้
นั่น
แบบใดแบบ
เสื้อมักกะแลงแต่ว่าเอาเป็นลายดอกอยู่ทางใดมี
แบบเสียผู้ เอ อ
ขาย
แม่น
หัวกันโลนี่ เข้าไปโลตัสน้อยนี่ก็มีเด้อ
เออแมนรถตันหน่อย
บ่โลตัสน้อยเจ้าเข้าไปใน
อ๋อ
แมนก็ขาย
ในตลาดนี้ก็มีนี่
เสือบักกะแลง
เอาตลาดใกล้ๆบ้านเฮานี่ก็มีนี่
บอก
อยากได้มักกะแลงกับซิ้นแบบซิ้นผ้าฝ้ายน่ะ
ไปบอกรถไปไปไปบอกน้ำมัน
สินพาฝ่ายสิ
แหม อันนี้มันซิ้นอันนั้นโพด
เลี้ยวลงมา เลี้ยว
แล้ว
เมื่อคืนนี่ก็งามแล้ว
บ่เมื่อคืนมันเป็นเสื้อแบบทางภาคกลางแหม มันบ่คือคนอีสานบ้านเรา
เจ้าไปบ่ถึก
เนาะว่าบ่
บ่บ่
เดี๋ยว
แม่นมันมันต้องเป็น
มันออก
ไปหาเด็ก
ลายดอก
แม่นเป็นลายดอก
เจ้าสิเอาลายดอกแบบใด เอาเสื้อแบบใดแบบ
เอาลายดอกผู้เฒ่าบ้านเรานี่แหม
ไล่ดอกแบบดอกดอกไหม
เอาดอกดอกเดี๋ยวข่อยสิไปอั่นเข้าไปในเมืองเจ้าบ่ต้องไปซื้อดอกให้เจ้าลงในเมือง
อืม อืมหลวงน่ะหลวงอีหลีน่ะ
เดี๋ยวข่อยสิเข้าไปไอ้
เอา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 อ่า เสื้ออันนี้
ลงมาเลยลงมา
แรง
เสื้อหมากกะแลงผู้เฒ่าเฮานั่น
มักกะแลง จักสองสามตัวแล้วก็
แม่น
มีถุง
เอา มันสิมีแขนยาวนำเอาแขนยาวนำ
แขนยาวนี่สิมันสิหายากแต่หมากกะแลงมีอยู่
มาคลุม
เป็นยาไรเต็มรูปแบบดีๆบัด
เออ มาคลุม
เออ
ผู้เฒ่ามันสิมักใส่
มันสิมีอยู่
พูดแล้วมันมวน
มันมีมันมี
มือนั่นคอยเห็นเจ้ามือนั่น
สิทางใดแล้วเนอะ
มือเฮาเล่นอยู่นครน่ะ
มัน
เจ้าออกไปสร้างค่ายคนน่ะ
หมากกะแลง
รถกำลังลงมาครับพี่น้องครับ
เสือหมากกะแลง
จอดชั้นโน้นนี่ก็ได้โอ้ยเขานี่เอ่อพูดพูดนางไม่ทีมหลังเวทีเขาอยู่พี่ โอ้ยมันโอ้ยปิดเลยนี่เป็นดินแกนไม่ต้องห่วง เออ นี่ นี่ มามามา
อ๋อวิธีอันไปแต่
ดิด พูน
อ๋อเอาเอาอันนี้อันพูด
เออเขาเคียงไว้สิ
ขอยาวเลย
เออ
เดี๋ยวเอาหลังไปบ่
เอาหลัง เออเอาหลังไปเขาถอยพุ่นหันหน้ามาพี่ ดินมันแกนดินมันแกนบ่ต้องห่วงขี้หิน <coughs> มื้อนี้สอนสถานที่ครับพี่น้องครับ สถานที่กว้างกว้างสถานที่กว้างครับพี่น้องถอยไปเลย
ไปไป
เนี่ยย่านั่งค่ะ
ว่ามีหน่วยไปไปสนีย์อยู่
ไปสนีย์อยู่นี่นี่
นั่นละพามีหน่วยไปอัน
อยู่โอโซนนี่
เงินเวทเทิร์นแล้วหนึ่งเขาแล้ว
ไปเลย ดิ
เอ้าไม่อีกคลิปหนึ่งเหรอครับ
อีกจุดหนึ่งดิ
โอ้ยพี่ย่า
เรายังไป ยังไปบอกรถ
ดาราดังเลยพ่อ
ยังไปบอกรถเขาซื้อ
พี่ย่าไหมสุดยอดเลยว่ะหายไปไหนล่ะพี่ย่าเพิ่นหายไปไหนหายไปหลาย
ไปรบกับหุ่ง
ๆเออ
อืม
หุ่งมากินคนเด้เราไปรบ แต่ว่าสู้มันบ่ได้
อืม
ตายคือเก่า
อืม
แม่น
กุ้งกุ้ง
หุ่งหุ่ง
หุ่งแมงว่าหุ่ง มันเป็นจั่งใดหุ่งเอ้า
เอาเอามึงหูจักบ่
เออ
มึงมึงหูจักหุ่งบ่เอา
เอ้ารู้จักหุ่งบ่
อยากหูบ่เอา
เป็นตัวจังไดหุ่งเหนียว
เออ
ยกมือขึ้นที่ละบัดนี้10นิ้ว
อืม
ไม่ว่า มันเป็น
สาธุเด้อบัดนี้
นบพร้อมนบพร้อม
สาธุเด้ออีพ่ออาทิตย์
เป็นตัวจังใดพอหลอดเว้าซื่อ หนูหาที่สามปีแล้วหนูก็ยังบ่ฮู้
ลูกอยากฮู้ ว่าหุ่งมันเป็นจังไดเว้าทีละบัดนี้เว้าสิ
ให้ เป็นตัวจังใด
สาธุเด้อลูกอยากรู้จักรู้มารู้มันเป็นจั่งใด
หุ่งกินน้ำงามแท้แม่เป็นวง
นี่นี่ตัวหุ่งเนี่ยเนี่ย
ธรรมชาติ
เออเออกันเด้อ
นี่ตัวหุ่ง
เอาเอา เอา
ได้ซ้ำนั้นล่ะ
เอาให้พ่ออาทิตย์อันนี้ให้พ่อ
แต่ว่ามวนด้วยเพลงเนาะ
เอาพ่อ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 
อาทิตย์
อิหยัง
เอาจังหน่อยหน่อย
เอาหยังจักหน่อย
อันฮู้ฮู้ว่าหั่นล่ะ
คือบ่ได้ยินนั่นจักเทื่อเดี๋ยวนี้
เออประชาชน
อันใด
บ่บ่บ่
โอเค
ได้ยินหยัง
น้องลัดดาไปอยู่ไสซุมื้อนี้
มันดนตรีบ่ในจังหวะมันมันบ่
ลัดดาจ้าเด้อโอ้ยม่วนเด้
ดนตรี <coughs> ดนตรีมันบ่ขึ้นช่วงจังหวะ
ฟังดึกๆไปลองงานเจ้าภาพในดึกๆโอ้ยลืมไปว่าเราออกฉากแรกฉากเดียว
เจ้าภาพมันค่อยสิร้องได้ แม่น
ค่อยออกเครื่องฉาก
ออกฉากเดียวจบเกมกันไปเลย
จบเก็บไปเลย
จบเกมไปเลยต่อยเหลืออย่างเดียว
ใครตัวค่อยออกเครื่องฉาก
บอกว่า นั่น
เอา
บรรยากาศยังบ่ได้เตยเขาเลย
หลังจากเว้าจบผมย่างลงมาเลยแม่นบ่
เดี๋ยว
แม่น
โอ้
หมู่เจ้าเดี๋ยวนี้ได้ออกคนละครึ่งฉากคนละฉาก อันนี้ออกถูกฉากครับนี่ครับ
บ่อันยามสอบเนี่ยเนาะเขาลงเพลง
อืม
อาจารย์อันครูบิเกีอะไรนะเออพอพี่การอ่า
อืม
อ่า
หมอลำเขาก็ห่าวตลอด
จะจะไม่คงไม่ว่าอะไรเนาะ
อืม
อยากให้พ่อเดินเข้าไปเลย
เออ
ไม่ต้องเต้ยเข้าให้เด็กมันเต้ย เข้าทางเขาเนาะให้เด็กหน่อยลองโหลดเขาว่า
พ่อก็เลยปากไม่ออกใช่ไหม
เออ ไม่ไม่คอยบ่ซีเรียสอยู่แล้ว
ปาก ก็คืออยู่แล้วนั่นแหละ
อยากจะให้เด็กน้อยมันร้องเขาว่า
เรามันรุ่นนี้มันอยู่แล้ว
อืม
โอ
อุ้ย้
ย
สมพ่อเรา
จะบ่หนักติ
ป๊
คอเข็ด
เออ
าดจานใบละ40อะ
ห้องเยาวจันทร์
โอ้ข้องเออข้องใหญ่
เวทีเพิ่นสิบ่น้อย
ข้องใหญ่
เราบ่ได้ข้อคิดธรรมดาเด้
ติฮึ เพิ่นตั้งหม้องพุ่นแหมมันสิบ่น้อยติฮึ
แก้วแก้ว
อุ๊ยเวทีใหญ่เดะ
เอาน้ำใส่
ใหญ่บ่แม่นพื้นที่แหม
พ่อหลอดพ่อหลอด
บ่พอน้อยพอน้อย
เวทีมันบ่น้อยเด้พื้นที่หม้อง
พ่อหลอดครับ
พอแหลมตัว
พุ่นมันบ่น้อยติ
พ่อหลอดครับ
มันบ่ถึงหนทางบ่ ถึงหนทางบ่
มาเตะปากง่อยแน่จักบาทนี่
ถึงมันเป็นร่องเด้ มันเป็นถนนขั้นกลางอยู่เด้คันตั้งหย่อน
เด้
มึงเงาะ
เนี่ย
โอ้ยจิบรรจุคนได้20,000พุ่นเดะนี่หลังจากนั้นไป
โอ้ยบ่ว่า
คนสิมาพอ20,000บ่ได้ยอม
แหม
มาเลย
มามามาส่งกันนี่
กาแฟเนี่ย
มาเพราะว่าสสภากาแฟ
งาน กาชาดจัดอยู่นี่มาอั่นหกเจ็ดปีแล้วเด้
มันสิไปหนาขึ้นมาหลังนี่
เด้
เพิ่งบ่จัดแต่หว่างช่วงโควิดนี่เด้
กระชากกระเจ้าจันนี่บ่กระ
พอแล้ว
กาชาดจัดบัดนี้ยกเลิกแล้ว
ชากระยอง
อุ๊ยมันคนละอย่างกัน
อั่นตลอดเพราะว่ามันไอ้นี่เพิ่น
งานกาชาดกับงานนี่มันคนละอย่างกัน
แฟ่บ่
มามา
มันคนละอย่างกันเดะ
นั่งพี่
บ่พื้นที่มันใหญ่มันกว้างไหม
เออ
พื้นที่กว้างอีหลี
เอาเขากินน้ำเศร้าตัวกาแฟ
อืม
สิไปกินยามกินข้าวแล้วติพ่อเอ้ย
พู้นล่ะ
อ้าวอย่าว่าพอ
เออ ให้ว่า
พอได้เตะปากเนาะ
พอได้นั่นพอได้นั่น
อืมเออ อย่าว่าพออย่าว่าพอ
บ่เด้บ่เด้
เดี๋ยวพอแล้วเตะปาก
เตะปากกลับ
เป็นจังหวะได้ลูกเอ้ย
เออกินกาแฟมาได้เลย
เราเตะปากกลับเด้
เป็นตามาจังหวะได้ลูกเอ้ย
อืม
อืมพอได้นี่
เราเตะปากกลับเด้
เอาไปหา เล่นต้นทิพย์แสดงยังไง
ตายพอตายพอกระชิบเผาได้นี่
เออ โอ้เบิ่งสายตาเบิ่งสายตา
มาไหมเอามา
น้ำพอบ่
พ่อว่ามากินกาแฟ
สองซองไหมหน้าอย่างนี้ต้องกินสองซองอะเอามาอีกซอง
อยู่กัน กานชัยมาอยู่นี่หกปีพี่น้องหกปียัง
ไป
หกแล้วไป
ปีหาได้นี่
ปีที่ห้าบ่ห้าปีมื้อนี้เปิดใจพี่น้อง
แม่น เปิดใจอีก
ต้องการหยัง กานชัยต้องการหยัง
เอา
อยู่ในคลิปนี้พี่น้อง
โอ้ย
ฝากไว้เบิ่งคลิปพอพญาแล้วกันครับ
ติดตาม
ว่าอายกันใส่เปิดใจยังไง
เปิดใจว่า
เปิดใจให้ขี่กาแฟแหน่
เปิดใจ ไปเบิ่งช่องพอพญากันซะเอ้ยพอพญาอาทิตย์เด้อครับ
เปิด เปิดใจว่า ยางบ่ได้เลย
มืออัดซองกันอยู่ตอนนั้น
เอาคลิปนี้ช่องซีบีฝากไว้สักนิดครับ
เอออัน ไขควงเจ้าข่อย
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับมื้อ
เมื่อคืนเนี่ย
ไปความไม่งัดขาเต้น
นี้สภากาแฟโอ้ม่วนหลาย
บักแกดีเอาไปให้ข่อยไอ้ควงไผ่ก็สั่น
ไม่รู้ว่าของใครเมื่อว่ากางเต็นท์เมื่อคืนนี่
เออ
แต่เขากางเต็นท์แล้วดึงไขควงมา
มันของเจ้าสิ
แต่ผมผมบ่รู้ว่าไขควงผู้ใด
ว่าไขควงเจ้า
มันจุลมุนโพด
ก็
อืม
ผมก็ฟ้าวเฮ็ดจะเอาของผู้ใดมา
ข่อยก็ ข่อยก็เก็บไว้หั่น
เราก็เอาแบบเราก็แบบรูดชุลมุนนั่นแหละ
เดี๋ยว
แต่แม่นผม
บอก
เอาเลยเอา
ก็บ่รู้
บอกขาแล้ว
ขึ้นไปกลางซอยกันตัวเนาะจิไปกลางแต่สู้เขากลางโอ้
หากันใช่
บ่แม่น
ยยำใดมันสิแล้วเนาะ
เมื่อคืนนี่บอสบอสโพสต์ในในนั่นนะก็เลยเจ้าของเห็น
อืมๆ
ไปตามเขาแล้วเขานอนกัน
มื้อนี้สภากาแฟพี่น้องเบิ่งกล้องอาญาอยู่พี่
เขานอนเขานอนกันแล้ว
นั่งโซกัน
คนก็สิมาหลาย
เจ้าของก็ร้องเลย
เอามา
ตอน
ไปแบก
แก้ให้
ตอน
เต็นท์
มี
แสดงเต็ม
ไป
เออ
ตั้งแต่
อาญะเดะนี่
พอดีขึ้นไปเล่น
วัยรุ่นคุยกันพี่น้อง
ขึ้นไปเล่นมาลาบัดเอ้า
เฮ็ดได้แล้วก็ลงมา เห็นบอสเพิ่นนั่นโพสต์นะว่า
ช่วยกันดิ
ห่วยพ่อพ่อ
อ้าว
กินน้ำน้ำในเด้อมันสิแค้นเลย
ว่าบ่เต็นท์ผู้ใด
กัดพ่ออีกแล้วนี่
เลย
กัดคอเลย
เอิ้นหาทีมก่อนเออน่ะ
แค่นี้
เออเขาจะก่อนเขา
เออผมก็
บ่ บ่ตอนนั้นก็พอแล้วห้องใส่กัน
ไม่รู้เวลา ไม่ตู้เลยเห็นผู้ใดแบก
บ่มี
มันหัก
เต้นมาเมื่อคืนมา
มันหัก
โอ
นอนก็กัดแขวกืด
้
มันบ่ฮู้ได้ว่าตู้คือหยัง
แบกก็แบกอยู่คนเดียวผู้ใดว่าคนแรกที่ว่าไป
เอาถามมึงนี่มันบ่ฮู้ได้ว่าตู้คือหยัง
จังหวะ มันฟังนักดนตรีบ่แบกขึ้นไปขึ้นเลย
ตู้คือบ่แหลมแมันบ่พ่อ
ฮะ
ตู้คือบ่แหลมมัน
บ่
แบก
ล่ะ
แบกนั่นล่ะ
เขาจะคำว่าตู้วะ
ฝนตกเนาะ
อืม
เห็นเอ็ดดี้บ่
เออ
อืม
บ่มีหยังเลยนั่น
เออ
เดินปั้นลั่นวัด
อะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณ
เพิ่นขับรถมาบ่เอ็ดดี้หั้น
แม่น
แฟนคลับ FC ที่ติดตาม
อยู่ไสฮึ
จัก
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ
เออเป็นตาตำเป็นตาอนุตนตำรวจตรวจเนาะ เขาสิตื่นบ่ฮึ
ตื่นตัว
มันบ่อ้อมมันบ่อ้อมเด้อครับเรียนมา
เปิดเปิดกระจกมาวายบ่
ว้ายไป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 กันอยู่แล้วเนาะเอ็ดดี้แหม
เออ
บ่ล่ะ
ไปหาดิ
ส่วนข่อยขี่นำอยู่แต่ข่อยบ่ขี่
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เป็นหยัง
บ่มีไผขับขี่
โอ้ย
อุ้ย
ใช้รถแก่
เออ
ปานนั้นมาบอกข้อย